การศึกษาภาคบังคับนะครับ เราได้ ตั้งโครงสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยนะครับ กระทรวงศึกษาธิการนะครับ
ในวันนี้ค่ะ ขอกล่าวต้อนรับท่านอีกครั้งนะคะด้วยความยินดีของพวกเราทุกคนค่ะ
ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ พาน้องกลับมาเรียน
อาชีพในอนาคต หรือที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเรียกว่าความคิด มาเติมเต็มทักษะชีวิต
ฝึกอาชีพ และสู่ตลาดแรงงานอย่างมีคุณภาพ ในฐานะสร้างอาชีพ สร้างรายได้ สู่ศูนย์การศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหาการว่างงาน
เปลี่ยนวิธีคิด ปรับวิธีคิด ศาลตัดสิน จำคุก ยี่สิบ ปี
ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ จังหวัดระยองประจำปี
สามารถเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้ การดึงเด็กนอกระบบสู่ระบบการศึกษาเบื้องต้น โดยการอบรม
เกิดนั้นไม่ได้ รอยนิ้วมือที่อยู่กระเป๋าก็เป็นรอยนิ้วมือเราเอง จำนน น้องๆรู้ไหมว่า
เป็นสังคมที่น่าอยู่ แต่เราคิด และเราไม่เคยลงมือทำ
ทักษะชีวิต สู่โลกอาชีพ ดำเนินการโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงศึกษา ด้วยการฝึกอาชีพและการเชื่อมโอนความรู้และประสบการณ์ รายวิชา
เด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ขาเขาไม่มีข้างหนึ่งเลย ขาอีกขาได้ใช้สำหรับเดิน ไม่มีละ เขาก็หมดหวังแล้วพยายามยิงๆ